โอเค ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับจ่าพลนะครับ สวนจ่าพลนะครับ หรือว่ากลุ่มก้าวเดินตามพ่อของสวนจ่าพลป่าบอนนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า สวนจ่าพลวันนี้เรามาออกงานนะครับ มาออกงานที่ถนนบายพาสนะครับ ตรงนี้ถนนบายพาสว่า ก็คือเกี่ยวกับเนี่ยลองแลโซนนะครับ เกี่ยวกับอาหารปลอดภัยนะครับ อาหารปลอดภัยกลุ่มก้าวเดินตามพ่อ มาแล้ววันนี้เราพาอะไรมาออกงานกันบ้างนะครับ นะ ลองแล นี่เรามีลำไยขี้ตันนะครับ วันนี้เราพาลำไยขี้ตันมาสี่สายพันธุ์นะครับ กะสีชมพูนะครับ ม่วงไข่ไก่นะครับ ม่วงจัมโบ้ แล้วก็จะมี อันนี้ก็ม่วงไข่ไก่แล้วครับ แล้วก็มีเหลืองไข่เข้นะครับ ที่เราพาออกมาของลำไยขี้ตันนะครับ แล้วก็นาวสีชมพู นาวยักษ์นะครับ อ๋อ รสชาติกลิ่นเหมือนเงาะผสมลิ้นจี่น้อง แล้วหอมเหมือนลูกเรียน มาชิมได้ ชิมได้นะครับ ชิมได้ ชิมได้ มีต้นพันธุ์ขายด้วยนะครับ มีต้นพันธุ์ขายด้วย มีลูกขายด้วยนะ นี่เราก็มีหลายอย่างนะครับ เรามีน้ำส้มกล้วยนะครับ หรือว่าบานาน่าไซเดอร์นะครับ บานาน่าไซเดอร์เนี่ยเอาไว้แกงส้มทำอาหารนะครับ ที่สำคัญก็คือมันสามารถลดเบาหวาน ความดัน ไขมันด้วยนะครับ ที่อมน้ำร้อน ตัวเนี้ยดีนะครับ ลองแลนะ เข้ามาเรามีปลาดุกรานะครับ ลองมาแลนี่ เข้ามาเก๋ๆ นะครับ นี่มีปลาดุกรา เห็นไหม เรามีปลาดุกรานะครับ ปลาดุกรา มีปลาดุกรา เราจะมีพีนัทบัตเตอร์นะครับ เห็นไหม เรามีปลาดุกรา อันอาหารปลอดภัยนะครับ เห็นไหม เรามีมะนาวนะครับ วันนี้เราพามะนาวมาด้วย แล้วก็สละนะครับ วันนี้เรามีสละด้วย ชิมได้นะครับ ชิมได้ ลองแลชิมได้นะครับ กินเสร็จเม็ดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เรามีต้นพันธุ์ด้วยนะครับ เปิดได้เลย มันจะกลิ่นเหมือนเงาะผสมลิ้นจี่ กลิ่นเหมือนทุเรียน นะครับ อ้าว ป้าตาสวัสดีครับผม นี่เรามาแลนะ เรามาแลกันได้ นะครับ ลองแลว่าพันพรือนะครับ เนี่ยเรามีปากีมาทั้งทีมนะครับ เรามาทั้งทีมตรงนี้ แลปากีครับ นี่เรามาพบกันตรงนี้ แล้วนะครับ วิถีทนงนะครับ ของเขาย่านะ วันนี้เรามาแลอะไรกันบ้าง มาแลมา นี่ของวิถีทนง วันนี้จริงๆ แล้วก็พามาแกงที่ปลาดุกก็ไปเลยอะ ใบส้มแป้น วันนี้กินไปแล้วนะครับ สองมื้อแล้วนะครับ นะ เรากินใบส้มแป้นนะลูกนะ คือนี่เขาลองแลนะครับ ก็อย่างวิสาหกิจชุมชนของเขาย่านะครับ วิถีทนง อันนี้ภาคีเครือข่ายกันทั้งเพนะครับ เราอยู่กันของเกษตรอินทรีย์นะครับ อันนี้การสานสาดคลุมนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำคลุมนะ ขายอะไรอะ ถั่วหรั่งครับ ถั่วหรั่ง นี่ครับ นี่ปลาดุกรานะครับ ปลาดุกรา ในเราก็มีภาคีต่างๆ นะครับ แต่ละบูธนะ นี่คือการอาหารปลอดภัยของเรานะครับ ผลิตเองนะครับ เขาผลิตเอง ผลิตเอง เลี้ยงเอง ผลิตเอง แปรรูปเอง แกงเอง แกงเอง นะ เดี๋ยวเราไปแลบูธอื่นแล้ว มา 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 โอเค บูธนี้นะครับ เป็นบูธวิสาหกิจชุมชนชาวนาเมืองลุงนะครับ ลองแลว่ามีข้าวสังข์หยดพัทลุง ข้าวไรพัทลุงเราดังๆ นะครับ เนี่ย มีข้าวสังข์หยดนะครับ มีข้าวสังข์หยด มีข้าวไรนะครับ ตรงนี้ มีข้าวสังข์หยดเมืองลุงเรานะครับ นี่วิธีนะครับ ลองแลว่า มาแลกัน เห็นไหมลูก มาทางนี้ นี่ของกล้วยฉาบชุมชนการเกษตรและพัฒนาบ้านควนบก เห็นไหมล่ะ ไม่รู้ควนบกนี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็กินกล้วยจุงกล้วยฉาบนะครับ นี่ก็ควนบกนะครับ อันนี้เป็นเกษตรโรงงานในเมืองนี้อยู่ที่บายพาส เดี๋ยวเรามาแลว่าเรามีอะไรดีๆ เลยนะครับ ในเกษตรปลอดภัย เรามาทางแล มาทางนี้ มาตามมา ตามมา เรามาแลแล้วของหรอยๆ ของดีๆ เพ นี่ก็เรียกว่าอะไรนี่ ไข่เจียวทรงเครื่องครับ รอดไปเลยแล้วก็เลยเนี่ย ข้าวสังข์หยดนะครับ บ้านเราจัง ข้าวอินทรีย์นะ ข้าวอินทรีย์ ข้าวสังข์หยด ไข่เจียวครับ สามมื้อแล้วครับ เช้า เที่ยง เย็น บ่ายกันกินไปนะครับ วันนี้กินไปได้รอดไปแล้วครับ มาแลส่วนนี้ครับ มาตรงนี้ ครูปึงของผักปลอดภัยตำบลปรางหมู่นะครับ ของพี่จอนเราหนึ่งแลลูก นี่มีชมพู่ มีทั้งผักผลไม้ มีฟัก มีกล้วยนะครับ มีลูกนาว ไอ้โต้ยหน่วยๆ นะ แลผักมาแล้ว มีถั่วเขียว นี่เพนะครับ นี่อาหารปลอดภัยนะครับ นี่ภาคีเครือข่ายอาหารปลอดภัยนะครับ ของ และใส่สีชมพูนะครับนี่ ผมก็ซื้อนะครับ ผมก็ซื้อนะครับ 10 บาทนะครับ 10 บาท 10 บาทครับ 10 บาท จากผมคนเดียว อีรับเร็วใช่ไหม <laughs> นี่แหละผักแขวนอยู่เลยนะครับ ตรงนี้เกษตรอินทรีย์นะครับ บ้านโคกแมว มันอยู่ตรงไหนล่ะโคกแมวนี่ อ๋อ เขาจะสวนตรงนั้นเลยนะ อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้เกษตร ที่จริงแล้วเราคือเกษตรอินทรีย์ปลอดภัย ผักกางมุ้ง อ๋อ วันก่อนที่เราไปคุยไปพบกันแล้วนะ วันนั้นนะ ที่โรงแรมไชยคณา นะครับ นี่เป็นเกษตรปลอดภัยนะครับ เราทำเกี่ยวกับเกษตรปลอดภัย ซึ่งตรงเนี้ยเรามีเครือข่ายภาคีนะครับ ใครว่างก็ผ่านมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแลต่อแล้วครับ เรามีอะไรหรอยมั่งนะครับ มาแล
วัน และวันสุดท้ายค่ะ สามารถมาแลกเป็นเงินสดคืนได้ที่ประชาสัมพันธ์
โอเค มาพบกันแล้วนะ มาบูธนี้นะ บูธท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลเกาะหมาก
บัตรเงินสดมีนะคะ
วันนี้ตรงนี้นะ นี่ก็ขายปลาสดๆ ก็ขายอะไร ลูกโดดนะ เขาเรียกว่าลูกตาลลอยแก้ว มะม่วงแก้ว มะม่วงแช่อิ่ม ปลาดุกปลา
ปลาแห้งค่ะ
เจ้าของร้านเรียกว่าเอาฟัง
แล้วก็มีปลาลูกเละ
ได้ทุกร้านค้าเลยนะคะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลาแห้งที่ทอดแล้วค่ะ
ท่านสามารถใช้ได้ทุก
หรอยไหมนี่
หรอยค่ะ หรอย
ไม่เชื่อจะไม่ชิม
ชิมได้เลยค่ะ ชิมได้เลยค่ะ อันนี้
อ๋อ นี่ป๋องชิมเหรอ
ค่ะ นี่กระป๋องชิมค่ะ
ชิมก่อน
ท่านสามารถใช้ได้ทุกร้านเลยนะคะ แต่ตามเงื่อนไขนะคะ
โอเค หรอยนะครับ หรอย หรอย หรอย
สดได้
หรอยเองค่ะ
ไม่
สามารถทอนเป็น
มันจะว่างกันหมดนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กอะ
ค่ะ นี่มันน่าจะมีปลาทูนี่เป็นแผ่นนะคะ ปลาทู
ซื้อเกินมูลค่า 50
แล้วหรอยนะครับ ของเขาอยู่ท่องเที่ยวชุมชนโดย
ไม่เกิน 50
เกาะหมากนะครับ ตำบลเกาะหมากตรงนี้นะครับ ก็มีที่พักเขาเรียกว่า
ใช้ได้ทั้ง 3 วัน
ชมดาวลานยอนะครับ ชมดาวลานยอ ว่างๆ ไปเที่ยวได้เกาะหมากครับ ก็ว่าไปเลย แสงสุดท้าย แสงสุดท้าย ถ้าไปเลย แสงแรกก็เป็นสวนจ่าพลนะครับ แต่แสงสุดท้ายก็ไปเลยที่เกาะหมากนะครับ นะครับ
ถ้ามีอะไรสอบถาม มีใครสูญหาย อยากนัดเจอเพื่อน
เดี๋ยวเราไปแลต่อๆ นะครับ เดี๋ยวไปแล
ของร้านอาหาร
พูดถึงอย่างนั้นเลยบ้าง
สามารถมา
นี่เรามาแลอีกบูธนะครับ เครือข่ายโคกหนองนานะครับ โมเดลของจังหวัดพัทลุงนะครับ นี่ วันนี้มาก็มีอาหารปลอดภัยเยอะนะครับ มีสาคูนะ ผลไม้ ลองกองนะครับ นี่โคกหนองนาโมเดลนะครับ แลหน้าเจ้าของร้านก่อนนะครับ แลหน้าเจ้าของร้านก่อน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ นี่เรา <coughs> นี่คือผู้ขายโคกหนองนานะครับ นี่เรามาแลอ๋อ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจากนั้นครับ เดี๋ยว นี่ของ <coughs> คนบ้านเรานะครับ ของเครือข่ายเกษตรคนบ้านเรานะครับ มีอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็มีเกี่ยวกับไข่ไก่อารมณ์ดีนะ แล้วก็มีเด็กเดียว พืชผัก มีมังคุด มีลองกอง แล้วมีไอศกรีมของอะไรนะ มีไอติมมังคุด ซึ่งเค้กกล้วยหอมนะครับ แล้วเนี่ยคือคนบ้านเรานะครับ ไอ้ตรงนี้เกษตรปลอดภัยนะครับ เรานี่เกษตรปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ นี่บูธนี้นะครับ แม่ค้าก็ใจดีนะครับ เป็นเกษตร ลูกชายรู้สึกว่าเป็นของยังสามารถ รับไปทำไอศกรีมก็หมดแล้ว ก็หมดแล้วนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบูธอื่นๆ ต่อละ จ้า นะครับ บูธนี้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ มาจากสละสุมาลี คุณน้ำผึ้งเขาโพนะครับ ลองแลนะครับ ถ้าไม่หวานนะครับ ก็ใช้น้ำผึ้งชุบครับ อ๋อ ก็บอกคุณหวานนะครับ หวานของเขานะครับ อันนี้หวานกินหรอยนะ ปลูกครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ คุณน้ำผึ้ง
ไปซื้อได้ที่หลาดเกษตร
หลาดเกษตรนะครับ ของเขา จันทร์กับศุกร์ที่หน้าเกษตรเหรอ
เกษตร เป็นสมาชิกเกษตร
เป็นสมาชิกของเกษตรจังหวัดนะครับ เพื่อว่าอาหารปลอดภัยของเรานะครับ ทุกอย่างทุกส่วนของเราเนี่ยจะทำแบบเกษตรปลอดภัยนะครับ ตรงนี้เรามาชมกันได้ เนี่ย เจ้าของสวนก็น่ารักนะครับ ไม่พอใจกินที่เดิมนะครับ จะได้ซื้อ จ้า โอเคนะครับ เราไปพบสวนอื่นแล้วนะครับ นี่ของอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ ก็เรียกว่า อันนี้ก็กะละแมนะครับ กะละแมของแม่ประคองนะครับ ต้นตำรับอยู่นางลาดนะ ตรงนี้ นี่ก็คือเหมือนกันอาหารปลอดภัยนะครับ เกษตรอาหารปลอดภัยของเรา นี่เรามาแลได้นะครับ ตรงนี้เยี่ยมชมกันได้นะครับ อาหารตรงนี้ครับ เข้ามาแลต่อนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ขายนะครับ มีขายขนมขบเคี้ยวนะครับ เราเดินมาต่อได้นะครับ เลยท่านผู้ชมนะครับ มาเลือกซื้อครับ ได้มาแต่ไหนอีหมดแล้วนะครับ สงสัย <laughs> นะครับ นี่ของบางแก้วนะครับ อ๋อ บางแก้วนะครับ บางแก้ว อาหารปลอดภัยนะครับ เป็นผักพื้นบ้าน ผักสดไฟ ตรงนี้ผักต่างๆ นะครับ อันก้านบัวนะครับ นี่มะม่วงเบาของปลอดภัยเรานะครับ นี่ของคนบางแก้วไม่ทิ้งกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่มาเราไม่รอนะครับ <laughs> ใครไม่มาเราไม่รอ เรานี่ก็คือการแก้จนนะครับ เขาเรียกว่าคนบางแก้วไม่ทิ้งกันนะครับ ตรงนี้ของ สจภ. อำเภอบางแก้วนะครับ ตรงนี้การแก้จนนะครับ นี่อาหารปลอดภัย ทีนี้เราเน้นอาหารปลอดภัยนะครับ เราไปแลของควนหนุนต่อนะครับ ตรงนี้ กลับมาแลของอำเภอควนขนุนนะครับ นี่ของอำเภอควนขนุนนะครับ ควนขนุนเนี่ยก็มีพืชผักทุกอย่างที่เรามาทำนะครับ มีอาหารปลอดภัย มีไข่นะครับ มีปลาดุกรา มีมะนงมะนาว ผักชีนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาจะทำทุกอย่างนะครับ นี่ของอำเภอควนขนุนนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ สจภ. นะครับ นะครับ คือแก้จนนะครับ ครอบครัวควนหนุนไม่ทิ้งกัน เราไปแลภาคีต่างๆ แล้วนะครับ ตรงนี้ป้ายอมเลยครับ ตรงนี้ขายหมดแล้ว
หมดแล้วก็ไปรับแล้ว
ก็รับแล้วนะครับ แต่ยังทัน เรายังทันนะครับ เหลืออยู่ลองกองครับ หน่อไม้นะครับ ของป้ายอมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่หน่อไม้นะครับ ของอำเภอพยอมไม่ทิ้งกันนะครับ นี่ไม่ทิ้งกันเพนะครับ ทิ้ง แต่ว่าถ้ามาไม่ทันก็น่าไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ของพยอมนะครับ นะ ต่อไปเราไปแลอำเภออื่นต่อแล้ว ครับ นี่ของแก้จนของอำเภอกงหรานะครับ ของอำเภอกงหรานะครับ นี่ของอำเภอกงหราเราเนี่ย เห็นไหม เราจะมีบัวลอยนะครับ บัวลอยกับหนมจอก นะครับ ตรงนี้กัน ลองแลว่า นี่ไข่ไก่ ไข่เป็ดนะครับ ลองแล ตรงนี้ของอำเภอกงหราเรา เรามาแลต่อนะครับ ครับ นี่เรามาแลของอำเภอปากยูนนะครับ นี่ปากยูนก็มีน้ำผึ้งอัญชัน มะนาว มีมะพริก มีไข่เป็ด มีปลา มีมะม่วง เรามีเยอะนะครับ นี่มาจากปากยูนนะ ปากยูนนะครับ มีอะไรมั่งนี่ของตัวนี้
แกงไตปลาแห้งค่ะ
อ๋อ ไตปลาแห้งอยู่ปากยูนนะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ปากยูน นี่เรามา อ๋อ นี่ปลาทอดยอดชะอมเลยนี่นะ อ๋อ นี่ไม่เหมือนเพื่อน อ๋อ ตัวปากพะยูนสามัคคี ปากพะยูนเราไม่ทิ้งกัน ของเพื่อนยังไม่ทิ้งกันเฉยๆ แต่ปากยูนนี่มีการสามัคคีด้วยนะครับ ลองแล มีน้ำจันทร์มะนาว น้ำผึ้งมะนาวนะครับ ชันโรง กินแล้วสดชื่นนะครับ มีปลาลูกเบล อันนี้ปลาอะไรล่ะ นี่ปลาโต้งนะ ปลาโต้ง เห็นว่าเพิ่งไปยกยอมาเรียกว่านะครับ เพิ่งมาตากแห้งเสร็จ อ๋อ ท่องเที่ยวนะครับ ปลาท่องเที่ยว ไม่เอกลักษณ์ของปากยูนเรานะครับ นะ ไข่ปลาด้านนี้ไม่แล เดี๋ยวเราไปแลของอำเภออื่นแล้วนะครับ นี่อำเภอ ครับ นี่อำเภอเมือง
ไม่เมือง ไม่เมือง อันนี้ก็
อ๋อ นี่จังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชน แต่ว่าแก้จนเราไม่ทุ่มกันนะครับ อันนี้ไม่ทุ่มกัน ยังไม่ทุ่มครับ แต่ยังฝากของอยู่แล้วครับ <laughs> อันนี้ครับ อันนี้ของการทำงานของพัทลุงนะครับ ปันสุขคนเปราะบาง ตรงนี้นะครับ ของพัทลุงเรา นี่อำเภอเมืองนะครับ นี่ของอำเภอเมืองใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ของจังหวัด อ๋อ นี่ของจังหวัดนะครับ ป่ามือสองนะครับ ลองแลต่อแล้วนะ มาแลของอำเภอป่าบอนนะ บอนเรานะครับ อำเภอป่าบอนเรา นี่ก็อย่าคนป่าบอนไม่ทิ้งกันนะ แสดงว่าทุกอำเภอไม่ทิ้งกันเป็นนะครับ ไอ้โซ่ ไอ้ตรงนี้ก็เรียกว่า สสป. อำเภอป่าบอนนะครับ ตรงนี้เราได้ทำผ้านะครับ นี่ผ้าหรือว่าเป้าหรือว่าการทำอะไรนี่ ฮะ อ๋อ การตอกผ้าย้อมนี่นะ ตอกผ้า ทำเสื่อนี่ลองแล นี่ลองแล ลองแลก็ตอกนะครับ ลองใช้ใบไม้นะครับ ลองใช้ นี่ใบสักใช่ไหม นี่ใบสัก เรามาตั้งมัน นี่เราเนี่ย อันนี้ นี่เลย นี่การทำไม้กวาดนะครับ เห็นไหม นี่เราเอาของเหลือใช้นะครับ ขยะเรามาทำเป็นไม้กวาดนะครับ นี่เราทำไม้กวาดนะ นี่เราทำไม้กวาดนะครับ อย่าลืมไปแลนะครับ ช่องยูทูบคุณแลทั่วโลก สวนจ่าพล Channel เข้าไปแลได้ครับ โอเค นี่ของอำเภอตะโหมดนะครับ ขายหมดแล้วครับ แววครับ หมดแล้ว เหลือแต่ก็เทน้ำเทท่า เหมือนเททุ่มเลยครับ ขายดีมากครับ ตรงนี้ปลอดภัยไม่มีแล้วนะครับ ของอำเภอตะโหมดเรานะครับ วันนี้เป็นของหน่วยงานของ ก็เรียกว่าพัฒนาชุมชนนะครับ เกี่ยวกับอาหารปลอดภัยนี่ครับ ในหัวหน้าของอำเภอป่าบอนเราก็มานะครับ พี่เสิร์ชก็มา หัวหน้าใหญ่คุมเองนะครับ เพื่อความแลว่าสามัคคีและก็ติดตามต่างๆ นะครับ เราก็มาคุมงาน นี่เป็นหัวหน้าที่ว่าตามงานนะครับ ตามงานว่าประชาชนเครือข่ายของเราจะอยู่กันพันพรือนะครับ ประชาชนเราต้องมีงานทำ อยู่กันรอดนะครับ นี่คือการแก้จนนะครับ เรามาแลของอำเภอเมืองแล้ว นี่ครับ นี่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองนี่ก็มีลูกนาว ดีปลี มีผักปลอดภัยนะครับ ครับ ดีครับ นี่ตรงไหนนี่อำเภอเมืองนี่ ตรงไหน อ๋อ พญาขันนะครับ อำเภอเมืองนะครับ โอ้ ปลูกผักปลอดภัยทั้งเพนะครับ นี่ปลอดภัยทั้งเพเลย เลยนะ ของเขาแก้จนนะครับ โอเค เรามาต่อไปเลยนะ มาเลยแต่ละอำเภอนี่ นี่ของเขาแก้จนนะครับ ขายดีมาแล้ว เหลือแต่จอโทรทัศน์แล้วครับ นี่มาศรีบรรพตครับ ศรีบรรพต ศรีบรรพต ลองกองครับ ลูกนาว อ๋อ นี่นาวพันธุ์อะไร อ๋อ มีนา ไร้หนาม ไร้เม็ดนะครับ อ๋อ มีนาครับ นี่ผักบุ้งนะครับ นี่ของศรีบรรพต แก้จนนะครับ มีกล้วย มีกล้วยนะ ไอ้ไร กล้วยเล็บมือ หน้าแม่นางเลยครับ น่าจะแม่เฒ่าเลย นิ้วเติบจัง <laughs> กระบวนนะครับ อันนี้ของศรีบรรพตเรานะครับ ลองกองหวานๆ นะครับ ผมไม่ค่อยเชื่อ หวานจริงไหม นะ ลองชิมก่อนนะ ผมจะเล่นก็ ผมไม่ค่อยเชื่อได้อะไรนะครับ เราไม่เชื่อ เราไม่ค่อยเชื่อนะครับ ติดตามได้ช่องยูทูบ สวนจ่าพล CHANEL นะครับ นี่เราจะลงยูทูบนะครับ สวนจ่าพล แต่ของก็หวานจริงไหม หวาน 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 หวานหอมนะครับ แห้งดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ หรอย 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 มาชิมได้นะครับ ตรงนี้ศรีบรรพต ต่อจ้ามาแล้วไหม อ๋อ ต่อจ้ามาแล้ว มาเลยนะครับ นี่เราต่อไปนะครับ ขอบคุณมาก มาศรีนครินทร์นะครับ ศรีนครินทร์ ศรีนครินทร์เราต้องมีจำดา นี่ของจ่าพลมาแล้ว เดี๋ยวได้เจอใช่ไหม ได้นะ เดี๋ยวโอเคนะ ศรีนครินทร์ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าใช่ไหม ของผมมาแล้ว
ยังไม่ต้องเซ็นค่ะ อันนี้พี่เซ็นไปแล้วใช่ไหมเมื่อเช้า
แต่ว่ามีอีกคนยังไม่ได้เซ็น
ยังไม่เซ็นใช่ไหม แล้วใคร ก็คนไหน
โอเคนะครับ ตรงนี้อำเภอศรีนครินทร์นะครับ เรามาแล้วอำเภอศรีนครินทร์ หอมจำดาแล้วใช่ไหม ศรีนครินทร์ก็ต้องมีจำดานะแม่ค้า วันนี้ขายดีไหมแม่ค้า ขายดีจังนะครับ วันนี้ขายดีนะครับ ศรีนครินทร์นี่เรามีเครือข่ายอาหารปลอดภัย เรามีทุกอำเภอนะครับ ตามแต่จังหวัดเรามีทุกอำเภอนะครับ แล้ววันนี้ได้ทั้งหูเลยนะเบียร์นะ นะครับ นี่ศรีนครินทร์นะครับ เรามาแล้วนะครับ นี่ฝ่ายปกครองเราก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับ นะครับ นำเอกสารมาแจกนะครับ แจกทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ นะครับ มาแจกกันทั้งเพนะครับ นี่นะ นี่ก็นี่ฝ่ายปกครองนะครับ ของพัฒนาชุมนอกระบบ อันนี้เราบอก ผมเป็นจังหูเลย นี่เราบอก <laughs> ถ้าดีนี่ผมเป็นจังนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่เรานะครับ ไม่ว่าพัฒนาชุมชนนะครับ มีใครมาเที่ยวงานนี้แจกคูปองนะครับ แจกทั้งวันเลยครับ ไม่ได้นั่งเลยเจ้าหน้าที่นะครับ เรามาเลยได้ มาเดินเนาะครับ นะครับ นี่บางแก้วโมเดลนะครับ นี่ของบางแก้วโมเดลนะครับ มีผักเหลียงใบใหญ่ มีอะไรอยู่นะครับ ตรงนี้มีประมงพื้นบ้านนะครับ ของแก้ชนนะครับ นี่มาจากอะไร ม.ทักษิณเหรอ อันนี้มา ม.ทักษิณนะครับ ก็แปรรูป นี่มะเขือเทศนะครับ หรือว่าซอสพริก อ๋อ ซอสพริกนะครับ เห็นไหม ของนี่คือ มางานนี้นะครับ อย่าลืมมาพบทีมงานเกษตรปลอดภัย หรือว่าของ ม.ทักษิณตรงนี้นะครับ ก็มาไม่เยอะแยะนะครับ เราจะมาให้ความรู้กันนะครับ แลบรรยากาศรอบๆ คนจังหู้เดี๋ยวหมดครับ เดินนี่ชนกันแล้ว นะครับ เดี๋ยวใครไม่มาทีเรามาแขบๆ กันนะครับ ลองแลได้นะครับ พันพรือกันนะครับ แลคนเต็มหมดเลยนะครับ คนเต็มหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ พันพรือก็ฝากติดตามของสวนจ่าพล CHANEL ด้วยนะครับ หรือว่าเพจก้าวเดินตามพ่อสวนจ่าพลนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอป่าบอน เราก็ได้มาชมได้ มีอะไรดีๆ ลุยทั้งหมดนะครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ